สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
อุ้ยปากหนูชาไม่เป็นไรชื่อเนเน่ค่ะ
เนเน่ ชื่อน่ารักจัง เนเน่นะ วันนี้เนเน่จะมาทำอะไรคะ
มาเจาะเหงือกค่ะ
มาเจาะเหงือกนะ กลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัว แต่อยากทำนะ
แต่อยากท
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนเน่จะเจ็บเยอะไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูเนเน่กันนะครับ บ๊ายบายหน่อย โอเค
ำไม่จัง
เป็นไงเนเน่ เจ็บมากไหม
ไม่เจ็บ
ไหนดูดิ เฮ้ยจัดให้สวยเลยสิ เฮ้ย อารมณ์ประมาณว่ามีเขี้ยวนิดนึงอ่ะ
มันต้องอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบไหม น่ารักเนาะ
ชอบค่ะชอบชอบ
น่ารักกับเราอ่ะ โอเค สวยเลยครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ อ่า